เตรียมตัวขึ้น M หก กัน วันนี้รถเยอะมาก เหมือนเทศกาลเลย ไปได้เรื่อยๆ เยอะตั้งแต่ออกจากบ้านนะวันนี้ ตลอดทางนะ รถเยอะมาก ปั๊มก็คึกคัก เข้า M หก เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ เดินทางยาวๆ วันนี้บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย ฝนตกเป็นช่วงๆ ไม่ร้อน
ขึ้น M หกแล้วนี่
ใช่
เขาจะเที่ยงข้างหน้า
เขาใหญ่เที่ยง เขาใหญ่เที่ยง ข้างหน้าเรา
เอ็ม หกยายเที่ยง
M หก เขาใหญ่เที่ยง
ฝั่งนี้เขาจะเที่ยงฝั่งนั้นลำตะคอง เสียงเสียง บรรยายบรรยาย
ฝั่งนี้ลำตะคอง ฝั่งนี้เขาใหญ่เที่ยง
วิวข้างหน้า
บรรยากาศสวยมาก
สวย
วิวสุดยอดวันนี้ บรรยากาศดีมาก ว้าวว้าวว้าว
น้ำน้อยมากเลย
เออ
ดูดิแห้ง
น้ำลงเยอะมากอ่ะ
จะแล้งนะเนี่ยปีนี้ดูลักษณะ อืมโอ้ วิวโล่งโปร่งดีจังเลย นั่นน่ะเสารถไฟความเร็วสูง
อืม ว้าวว้าวว้าว สวยมากบรรยากาศ ดีมาก เขายายเที่ยงมองเห็นกังอุ้ย มองเห็นกังหันลม
กังหันลมเขาเที่ยง
เออกังหันลม
ตรงนั้นข้างบนจะมีอ่างเก็บน้ำที่เขาไปปั่นจักรยานกัน
เอาเหรอ
บนนะรอบอ่างเก็บน้ำ
เออ สวยมากเลยอ่ะบรรยากาศวิวสวยมาก
ตัวมือถือ
อืมสวยอ่ะ อ้วนดูทางด้วยนะ ว้าวว้าวว้าว อุ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยงามสวยงาม
ไม่ได้บรรยากาศ
กังหันลมหมุน ว้าว
อ่าสองคนสามีภรรยา
ว้าว
มีช่องเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างถ่าย
สวยสวยสวย
การเก็บการเก็บ footage เป็นเรื่องสำคัญในหมู่ creator
ว้าวว้าวว้าว
บรรยากาศดีมากโคราชบ้านเอง ฉันขอพูดภาษาโคราชเด้อฉันมาบ้านฉันแล้ว บรรยากาศอย่างดี
ที่ไหนไม่ได้นะ
ใช้พามาเที่ยวโคราชได้เด้อเพื่อนๆทั้งหลาย
โคราชบ้านฉันโคราชบ้านฉัน
มีกังหัน โคราชบ้านฉัน
จะพาไปเที่ยวพี่ไม้
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ เดี๋ยวอีกหน่อยมีรถไฟฟ้ามาดิ เดี๋ยวโคราชเจ็บ
พี่ไม้เขามีไซงาม
ใหญ่
ไซงามก็มีแต่งามใหญ่ๆ
อ่ะของฉันนาทีเดียว
เขาท่าหนาดูจินดอกเด
นะดูจินดอกเด
อืม ว้าวสวยมากอ่ะ
ทางรถเลี้ยวเขียวคด
อืม
แต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง
อืม แพนไปทางเขื่อนเลย
เขื่อนสวยจน
พามาดูลำตะคอง ซ้ายมือลำตะคอง
โอ้ยตรงนั้นมีหมอกด้วยข้างหน้ามีหมอกด้วย
ซ้ายมือลำตะคอง
มีหมอกด้วยจ้ะ บรรยากาศดีเป็นเหมือน คล้ายๆเมืองนอกเลย
อืม
คิดว่าแต่ของอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้นี่
โอ้ฝนหรือหมอกเนี่ย หมอกใช่ไหม
หมอก
รถจอดเด้อ
เมฆหมอกเมฆหมอก
สวยอ่ะ หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อยากฝืน อันนี้คือหมอกนะคะ ไม่ใช่ควันนะคะ
ข้างบนกังหัน
ว้าว ข้างบนมีกังหัน
หันใหญ่
สวยงามมาก อุ้ยสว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 ย ว้าวว้าว
ข้างหน้าก็จะมีอุโมงค์พิศวง
เมืองไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก สวยงามมากนะคะ
นู่นหน้าเขื่อนจะอยู่
นู่นหน้าเขื่อน
ต้องบอกว่าโคราชไม่แพ้ชาติใดในโลก
โคราชไม่แพ้ชาติใดในโลก สวยงามมาก บรรยากาศ M6 ของเรา สวยจริง ว้าวจริง
สวยจริงสวยจึง
สวยจริง สวยจึ้ง ว้าวจริง เดี๋ยวจะพาไปดูเมฆใกล้ๆ แตะเมฆได้เลยไหมเนี่ยเรา
ซูมได้ซูมไปดู
ซูมสุดแล้ว
ได้แค่ไหน สี่เอ็กซ์
ใช่
อืมบรรยากาศ
พอแล้วฉันพอแล้ว
ว้าว ทุกคน หมอกอยู่ใกล้เรามาก เอื้อมมือแตะได้เลย เอื้อมถึงนะเนี่ย เอื้อมถึงนะเนี่ย หมอกหมอกหมอก พามาดูหมอกคักๆ ว้าว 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 สวยสวยสวย สวยจริง สวยจึ้ง
มีหมอก
ทะเลหมอก เขื่อนลำตะคอง โคราชบ้านเอ๋ง โคราชบ้านเอ๋ง โคราชบ้านฉัน
อืมสวยมุมนี้สวย
เขาท่านาดูเจนดอกเด
สวย
มาเด้อ มาเที่ยวโคราช โคราช เขามีไสงาม ไสงามมีแต่งามใหญ่ๆ อุ้ยสวยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ บน เอ็ม
ยิ่งถ้าไปเส้นใหม่นู่นนะ
อืม พามาดูแม่น้ำลำตะคอง ตอนนี้เรากำลังเข้าอุโมงค์กัน ช่วงเรือนจำใช่ไหม
ใช่ อ่า
ว้าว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  ว้าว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  เรือนจำลำตะคองนะคะ
ของไผ่
เอ้ยคลองไผ่
ไปเรื่อยแล้ว เละเลยทีนี้
<laughs> เรือนจำคลองไผ่
กลับไปทำการบ้านด้วย
<laughs>
ทบทวนการบ้าน น้ำดีเจ็ด
ถ้าทำเป็นแบบสีสันเนาะถ้าจะดีเนาะ
ใช่
ข้างในเนี่ย
จะดูว่า
ข้างๆเป็นสีธงชาติไปเออ
ดูตื่นตาดี
ดูแบบ หนึ่งเดียวเลยเนี่
อลังการ
มีงบไหมล่ะ
ยหนึ่งเดียวในไทยเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มันจะต้องเป็นแลนด์มาร์กเลยแหละตรงเนี้ย
โอ้ยางยาวเลยเนาะ
สองกิโลหรือเท่าไหร่เนี่ยความยาวของตรงนี้
อืม
ตลอดแนวเรือนจำ
เราจะออกอุโมงค์กันแล้วนะคะทุกคน
ไม่ต้องบรรยาย
ออกมาก็มาเจอ
เขาบรรยายให้แล้วเรียบร้อย
สีคิ้วในทางรถไฟความเร็วสูงไปแล้ว พอแล้วเครื่อง จบ
ว้าว สวยมากอ่ะ เหมือนอยู่สวิตยังไงก็ไม่รู้
สวิตช์ไฟ
<laughs> เจ้าก็ว่าไป อืมหมอกสวยมาก
ทางรถไฟกับหมอกเลยเนี่ยไทยแนวทิวแบบ โอ้
พี่ไม้เขามีใสงาม พามาดูหมอกสวยๆโอ้ยนี่ไงเหลือช่องเดียว
แล้วลองคิดดูดิถ้ามีรถไฟวิ่งผ่านรถไฟความเร็วสูง
ทางรถไฟความเร็วสูงเหลือช่องเดียว
ผ่านแนวเขาทิวหมอกโอ้โหแบบ
จะเสร็จละ
สุดยอด
สวยจึ้ง
ลง M6 ไปแล้ว
ตอนนี้เรากำลังลง M6 กันแล้วนะคะเพื่อนๆ รถสายเด้อ ลงแล้วลงแล้ว M6 เบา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  เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เส้นมิตรภาพ หลังจากที่ลง M6 ไปแล้ว M6 โนนไทยขอนแก่น ขอนแก่นนครราชสีมาชัยภูมิชิดซ้ายไป
อ้าวซ้ายไหนวะ
ไม่รู้
มันต้อง นี่สะพาน
เขาจอดซื้อเขียง
โอ้นี้ก็คล้ายเคียง
เขาจอดซื้อเขียงขายเขียงขายกุ้งกัน โนนไทยชัยภูมิขอนแก่น อุ้ยขอนแก่นสองร้อยห้าโลเลยเหรอ
ใช่เท่ากับที่เรามาโน่นเลย เท่ากับเรากลับไปแก่งคอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ถนนพัง หลุมเบ้อเร่อเลย โอ้ยมองสุดลูกหูลูกตาเลย
น้อย
ปั๊มกำลังจะมาตั้ง อันนี้พีทีหรือบางจากนี่เขียวๆนี่ ปั๊มเริ่มมาแล้ว ความเจริญเริ่มมาแล้ว
อุ้ยวิวสวยมาก
ท้องทุ่งนา
ดูต้นตาล
ข้าว รวงสีทอง
ถ่ายถ่ายออกฝั่งฝั่งนี้มันออกสีฟ้า สีไม่เป็นธรรมชาติอะผ่านกระจกหน้ารถ
พามาดูท้องทุ่งนา
ข้าวกำลังจะเกี่ยว
อืม ข้าว
ว้าว
เหลืองทองเลย ปลายปีก็เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยว โอ้ย
สวย
สุดลูกหูลูกตาเลยข้าว สองข้างทาง โอ้ย
พัง
<laughs> ยกจน
กินบอค่อยพังงานนี้แหละ
อะไร
ยกจนชนหลังคาเลย
กระแทกเข้าเลย
กำปั่นบ้านกำปั่น กำปั่นบ้านทุ่ง
มันแผ่น
กำปั่นบ้านแท่น บ้านศิลปินกำปั่นบ้านแท่น โคกสูงเจ็ดกิโลนครราชสีมายี่สิบสี่ชัยภูมิหนึ่งร้อยสองกิโลหนึ่งศูนย์สอง
ไปทางไหนนะอ้วน
ขอนแก่น
ไปทางขอนแก่นนะ
ใช่
อ้าวแล้วจะไปไหนล่ะ ไม่ไปขอนแก่นเหรอ
ไปนครราชสีมาแล้ววะ
ก็เขาโคราชแล้ววะเอ็งจะไปพิมพ์ใหม่
อ้าวเข้าเมืองเหรอ
อืม
ไม่ใช่นะองุ่นเราต้องไปขอนแก่น ว้าว
ไทยก็นี่ทางไปบ้านย่า
โนนไทย ตอนนี้เราอยู่กันที่โนนไทย แยกโนนไทย โอ้วิวสวยจริงๆเลย
เราไม่เข้านครราชสีมาเราไปเส้นนอกใช่ไหมนะอ้วน
ใช่
เออก็ดีแต่วะ ถึงไหวกันเนาะ
อืม มา กัน
แล้วอ้วนก็ไม่ได้ขับรถแรงแค่แปดสิบเก้าสิบนึง เนี่ยไอ้เด็กหน่อยไอ้เลี้ยวมันคุยเวอร์คุยเวอร์เนี่ย เลี้ยวหักศอกร้อยยี่สิบมันกี่เหลือชีวิตอยู่ไหม
อืมอืม
คุยเกินเกิดเหตุ
ที่หอบ จีไอก็มีไอ ชิดซ้ายขอนแก่น เราจะลง M หก กันแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะมุ่งสู่มิตรภาพ
ทำงานมีระดับ
ทำงานมีระดับ <laughs> ระดับสูง ขอนแก่นขอนแก่นข้าวแกงปักใต้ บายบาย M หก เดี๋ยวขากลับใช้บริการใหม่นะคะ สอดแล้วสอดแล้วมิตรภาพสอดมิตรภาพแล้วจ้า รถหลายหลายพี่น้องมือนี่ หมู่หลายหลายหมู่หลายค่ะ ปันว่าเทศกาลเอาโลด รถบรรทุก เข้าสถานีตรวจสอบน้ำหนัก
ช่าง
ด่านช่าง ตอนนี้เราเข้าสู่มิตรภาพกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ
กลับสู่ภาวะปกติ
กลับสู่ภาวะปกติ
ไงเจ้ากระเลงแหน่ไง
ก่อนจะเติมคนเติมรถก่อนรถน้ำมันหมด เติมน้ำมันก่อน อุ้ยปั๊มรถเยอะทุกปั๊มเลยวันนี้คนเยอะจริงๆ เข้าสู่มิตรภาพนี่ไงเตี๋ยวปลาสามสิบกิโล
ก๋วยเตี๋ยวปลา ฮะ
เย้ สามสิบกิโล กินร้านนี้แหละ หรือจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
กิโลสามสิบหรือสามสิบกิโล
สามสิบกิโล
โอ้
เดี๋ยวดูก่อนถ้าเจอ
ยังไม่ถึง
<laughs> ถึงพี่ไม้พอดี <laughs> ถึงพี่ไม้พอดีก๋วยเตี๋ยวนี่ไงละ
ทางแยกก่อน เออ
<coughs> เจ็ดกิโลอันนี้หมูตุ๋นนี่เอานี้ก็ได้
เออหมูตุ๋น
เจ็ดกิโลไป
ตอนนี้ถึงหกสิบแปดหกสิบแปดบวกเจ็ดก็
อืม
เจ็ดสิบห้า
ไปเราได้เห็นป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเที่ยงแล้วหิวมากแล้วบ่ายโมงแล้ว
บ่ายพอดี
อืม
นี่ อบตเข้ามาจัดที่ให้
อืม โนนอุดม
โนนอุดมจริงๆ ฟ้าใสฟ้าเขียวเนี่ย
ฟ้าสวยมากอ่ะ
น่ามา
สวยจังเลยวันนี้ฟ้าสวยมากเลยดูดิ
อืมทุ่งนาฟ้าเขียว ข้าวเขียว มีป่าหรือเปล่า ดูเลย ฟ้าใสเลย
โอ้ยฟ้าสวยมาก
ไหนใช่
โอ้ฟ้าสวยมาก
เออ เดี๋ยวจะไปประกอบคลิป ไปตลอด
โอ้ฟ้าสวยมากอ่ะ
ข้าวบ้าน
ตากข้าวก่อน
ไม่มีที่ตาก
ใช่ใช่
ก็ต้องเอื้อเฟื้อกัน
อืม
อย่าบอกนะว่าจะจอดแล้วให้เราไปต่อใหญ่
ใช่ ใช่
โอ้ย เดี๋ยวจะถูกเลข
ชาวบ้านตากข้าว
ชาวนาหอก็ลำบากแน่เนาะ
อืมไม่มีบอนตาก
กว่าจะได้เขา
เพราะน้ำมันท่วมอยู่นะเนี่ย
โอ้ยข้าว
เกี่ยวเกี่ยวข้าวน้ำท่วมกันเลยนั่น
เออ
ใช่
โอ้ดูข้าวล้มหมดเลย แต่ข้าวเขางามมากเลยเนาะ
เออข้าวงามมากเลยนะ
ดูดิ เหลืองอลามเลยโอ้
ถึงแล้วจ้าที่นี่เมืองยาง
ดูดิ
ข้าวสวยงาม
อื ม
ท้องฟ้าสวย
ฟ้าสวยมากอ่ะ
อ๋อ เข้มเลย
เออ
มองจากกล้อง
ที่นี่เมืองยาง ถึงแล้วจ้า
โอ้ยทำไมฟ้าสวยจังเลยวันเนี้ยสวยมาก
บ้านใครล้างนี่งามจริงเนาะโมเดิร์น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วน
เฮ้ย ดำ เออกูจะกลัวมั้งมึงอ่ะ
กระโดดโยงกลับเลย
หมูหน้าหมู
จ้าหน้าหมูเขาจ้า
ดูนาแล้วสิตัวเองมองสุดลูกหูลูกตาเลย
มีแต่นาเขา
เราโสดเราโสดนะ
มี มีแต่นาเขาไม่มีนาเราเลย
เราโสดนะใครจะมาช่วยเราทำนา
จะใครไปช่วยใครจะไปช่วยเราเกี่ยวข้าวใช่ไหม
เออ
ดูนาเราสิ
อ่าผู้เราบ้านใดสิมาน มานมาซอยเฮ็ดเวียก ซอยเฮ็ดหน้า
เนี่ยมองเห็นรถแล้วมั้งเนนป่านนี้โอ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เอาเข้าตรงนี้มันก็ใกล้ดีนะอุ้ย
ใกล้กว่า
นี่นี่บ้านยายน้อยงดนี่จำได้ไหมนี่นี่
ดอก
ไหนนี่เหรอ
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นี่บ้านยายน้อย
มันยายน้อยอยู่นี่ใช่ไหม
อืม
บ้านยายน้อยยายน้อยอยู่ไม่ได้น้องยายน้อยอยู่ เนี่ย
ถึงวัดแล้วถึงวัดแล้ว
นี่ใครเอ่ย น้ำท่วมเห็ด
ถึงแล้ววัดโนนตะโทนอุ้ยต้นไม้ใหญ่งามดีกินเนาะ
อืมมันขนยางเนี่ย
เออ
โอ้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เออนี่
ต้นยางนา
เนี่ยนะ
เออ
ใช่
ที่ปลูกเป็นเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวทีนี้เห็ดละโงกเต็มเลยนะเนี่ย
อ้วน มีเห็ดขึ้นนะเนี่ย
เอาเหรอตรงเนี้ยเหรอ
เออ
อืม
ถึงแล้วถึงแล้ววัดโนนตะโทน
เนนเห็นยังเนน
วัดโนนตะโทน
นี่เขาเตรียมซุ้มไอ้นี่กันละ
เตรียมออกมายังเนนออกมายัง
เตรียมลงทาน
เตรียมลงทานไปเข้าห้องน้ำกันหรือเปล่าหรือว่าไปเข้าที่นู่น
มาแล้วมาแล้ว
ที่ตลาดแล้ว
ถึงแล้ว
รถ
เขตอภัยทาน
ไปจอดใต้ต้นไม้
วัดโนนตะโทนยินดีต้อนรับ
ตรงนี้กั้นเชือก
ตั้งเชือกแล้ว
ไม่ให้เข้าละ
น้าอยู่ใช่ไหมไม่อยู่
ไม่รู้อยู่เปล่าไม่รู้ งานเยอะมากลงนะ
ถึงแล้ว
ถึง
แม่แม่
ไหว้พระไหว้พระ